ครับไอเดียที่2ไอเดียที่2อันนี้สำหรับคนที่ผมพอดีว่าผมมาคิดไอเดียเรื่องนี้ผมคิดว่า มีหลายคนเหมือนกันครับที่เป็น investor นะที่หรือว่าลูกค้าหลายคนที่เป็น อยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ยเขาชอบซื้อที่ เขาชอบซื้อที่ชอบซื้อนาเก็บไว้เป็นเหมือนลงทุนในอสังหาริมทรัพย์บางคนก็ซื้อนาบางคนก็ซื้อที่เพื่อเก็งกำไรบางคนก็ซื้อที่เพื่อปล่อยเช่าแล้วก็เก็บค่าเช่าที่ลักษณะแบบนี้ผมบอกเลยนะถ้าเราไปเจอลูกค้าที่ชอบสายนั้นนะครับ สามารถใช้ iSmart นะครับไปแทนที่การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ได้ดีมากและผมบอกเลยเจ๋งกว่าเยอะยังไงไปดูกันนะฮะ อ่ะสมมุตินะครับมีลุงคนหนึ่งชื่อลุงวอนะครับลุงวอเนี่ยต้องการจะซื้อที่นานะครับไปเห็นที่นาแปลงนี้สวยมากมีคนเขาประกาศขายครับ ไร่ละ 200,000 นะครับที่นาไร่ละ 200,000 นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นที่นาแบบไม่ได้ติดถนนนะไร่ละ 200,000 เนี่ยก็จะเป็นแบบกลางๆหน่อยนะครับราคาต่ำราคาไม่แรงแต่ว่า ทำเลก็จะแต่ว่าเอาไว้ทำนาไม่ได้ซีเรียสอะไรไร่ละ 200,000 บาทเขาประกาศขาย10ไร่ลุงวอเลยบอกว่าเฮ้ยน่าสนใจน่าซื้อเอาไว้10ไร่เนี่ยไร่ละ 200,000 นะครับเพราะว่าเขาต้องการอะไร อันนี้ถ้าใครมีญาติพ่อแม่พี่น้องทำนาจะรู้ว่า เวลาเรามีที่แล้วเราปล่อยให้เช่าเนี่ย นะครับค่าเช่านาเนี่ย ไร่ละพัน ไร่ละพันประมาณนี้นะไร่ละพันปีละพันเช่าไปเลยปีละพันเขาชอบ ชาวนาชอบนะครับคนที่มีตังค์ก็ชอบซื้อที่นาเก็บไว้เพราะราคาก็ขึ้นด้วยแล้วก็สามารถเก็บค่าเช่ากินได้ด้วยตัวเองก็ไม่ต้องไปทำนาให้มันเหนื่อยเก็บค่าเช่าไร่ละพันแบบนี้ไปตลอดชีวิตนะครับดังนั้นลุงวอทำดีลุงวอก็เลยจึงลงทุนไปนะครับเป็นชาวนาที่มีตังค์นะเป็นชาวไร่หรืออาจจะเป็นอาเซียก็ได้นักลงทุนลงทุนไปเลย2 ล้านบาทไปซื้อนา หลังจากนั้นพอซื้อมาแล้วอีตอนซื้อต้องวุ่นวายหน่อยนะต้องไปกรมที่ดินไปเสียค่าจดจำนองค่าอะไรค่าโอนอะไรต่างๆวุ่นวายเสียเงินเสียเวลาด้วยนะ ได้มาแล้วเรียบร้อย หลังจากนั้นปล่อยเช่าก่อนปล่อยเช่าต้องหาคนเช่าก่อนก่อนหาคนเช่าต้องดูด้วยว่าคนเช่าคนไหนไว้ใจได้คนไหนไว้ใจไม่ได้มาได้คนเช่าแล้วครับหลังจากนั้นได้ค่าเช่าครับมีไร่ละพันใช่ไหมซื้อมาแล้ว10ไร่ได้ค่าเช่าปีละ10,000 บาทแบบนี้ไปตลอดอย่างมีความสุข ชีวิตของคนทั่วไปที่ชอบลงทุนในอสังหาโดยเฉพาะที่ดินจะเป็นอย่างนี้ นะครับแต่ทีนี้ ลองมาดูอันนี้ สมมุติผมไปเจอลุงวอนะครับผมจะแนะนำลุงวออย่างนี้ครับคุณลุงครับถ้าเกิดว่าลุงนำเงินอันเนี้ยนะจำนวน2 ล้านเนี่ย เอาไปซื้อ iSmart พวกเรา เปลี่ยนใหม่เอามาซื้อ iSmart ดูนะ ถ้าเขาเอามาซื้อ iSmart ลุงวอเนี่ยใช้เงินซื้อ iSmart เนี่ยแค่ปีละ 20,000 แค่ปีละ 290,000 สมมติคุณลุงคนนี้อายุ 40 บวกลบได้นะบวกลบก็อยู่ประมาณนี้ 300,000 ไม่เกินนี้นะครับ โดยเขาผ่อนนะครับเอามาซื้อ iSmart เหมือนซื้อที่ดินเลยแต่มาผ่อนกับเรานะปีละ 290,000 เปลี่ยนมาเป็น iSmart นะครับผ่อนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย6 ปีแสดงว่า1ลุงวอไม่ต้องเตรียมเงิน2 ล้านแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีเงินก้อนเงิน2 ล้านที่มีเก็บเอาไว้ดึงมาแค่ 290,000 ส่วนที่เหลือยังลงทุนได้ต่อเอามาแค่ 290,000 ซื้อ iSmart สิ่งที่ลุงวอจะได้รับนะครับแล้วลุงวอจ่ายแบบนี้6 ปีใช่ไหม 290,000 คูณ 6 เมื่อกี้ให้ดูตัวเลขแล้วลุงวอใช้เงินแค่ 1,740,000 แสดงว่ากำไรขั้นต้นของลุงวอเลยนะครับเงินอีก 260,000 ลุงวอเก็บไว้นั่นคือกำไรขั้นต้นของลุงวอไม่ต้องเอา2 ล้านมาซื้อเต็มที่แค่ 1.7 ล้าน นะกำไรขั้นต้นอีก 200,000 กว่าบาทเก็บเอาไว้นะครับ ทีนี้ลุงวอได้อะไรจำได้ไหมครับระหว่างสัญญาถ้าลุงวอเขาซื้อเนี่ยทุนประกันที่1 ล้านจำได้ไหมปีที่6เป็นต้นไปเงินคืน 2% 2% ของ1 ล้านลุงวอเสมือนได้เงินคืนระหว่างสัญญาปีละ 20,000 บาทไปจนอายุ80เหมือนลุงวอได้ค่าเช่าถึงปีละ 20,000 บาทไปตลอดยังมีความสุขกว่าและสบายใจกว่าการซื้อที่ดินด้วย เห็นไหมเมื่อกี้ซื้อที่ดินใช้เงินตั้ง2 ล้านได้ค่าเช่าปีละหมื่น นะครับอันนี้ของเราปีละ 290,000 ได้ค่าเช่าปีละ 20,000 แบบไหนสบายกว่ากันครับ แบบไหนสบายกว่ากันดังนั้น iSmart ของเราดีกว่าเยอะเลยผมคิดว่าหลายคนถ้ามีลูกค้าแนวนี้นะครับลูกค้าที่ผมคิดว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดที่มีสตางค์อันนี้สนใจมากๆทีนี้ลองมาเปรียบเทียบกันดูไหมเอาให้ชัดเจนเลยว่าแล้วระหว่าง2ฝั่งนี้เนี่ยระหว่างนำเงิน2 ล้านไปซื้อที่ดินนะครับกับเอาเงิน2 ล้านหรือแค่1.7 ล้านเนี่ยมาซื้อ iSmart ต่างกันยังไงอาจารย์วอสรุปมาให้แล้วเรียบร้อย นี่มาเปรียบเทียบกันเอาแบบชัดเจนเลยนะ1ถ้าเอาเงินไปซื้อที่นาค่าเช่าก็ถูก ทุกท่านเชื่อผมไหมแล้วต่อไปการเช่าทำไร่ทำนาทำสวนเนี่ย โดยเฉพาะทำนาเนี่ยนะ ค่าเช่าจะถูกลงเรื่อยๆ เพราะอะไร เพราะผลผลิตทางการเกษตรโดยเฉพาะราคาข้าวมันถูกลงเรื่อยๆครับเพราะอะไรเพราะสังคมต่อไปก็ healthy อีกครับคนไม่ค่อยกินข้าวครับ คนจะกินก็กินน้อยมากกินน้อยลงแล้วข้าวที่เรากินก็ไม่ใช่ข้าวที่ปลูกในภาคกลางครับคือข้าวที่ปลูกเป็นจำนวนน้อยในภาคอีสานคือข้าวหอมมะลิดังนั้นข้าวที่เราปลูกกันส่วนใหญ่ทั้งประเทศจะถูกส่งออกจะส่งออกก็ส่งออกไม่ค่อยได้เพราะเวียดนามหรือเพื่อนบ้านเราหรือแม้ประเทศที่เขามีเนื้อที่เยอะๆเขาปลูกข้าวได้แล้วและเขาส่งออกได้ถูกกว่าเรา ดังนั้นเทรนด์ของการทำนาข้าวผมมองว่าอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะ ผลผลิตก็จะถูกลงถ้าเราเพราะว่าคนไทยมีการขายข้าวเนี่ยเราขายเป็นเกวียนเกวียนคือ1,000 กิโล เราไม่รู้จักทำการเราไม่รู้จักทำเพิ่มมูลค่าญี่ปุ่นขายข้าวไม่ขายเป็นเกวียนครับขายเป็นคำคำละ30 บาทคำละ50 บาทคำละ100เราขายเป็นเกวียนเกวียนละ 6,000 บาท แต่นั้นค่าเช่านามันจะถูกลงไปเรื่อยๆ2จะซื้อนาก็ทีหนึ่งเนี่ยหรือซื้อที่ดินเนี่ยเราต้องไปหาเงินก้อนใหญ่มาซื้อจริงไหมไม่มีใครค่อยเราผ่อนนาครับ จริงไหมคนไม่มีต้องทำไงต้องกู้ต้องกู้ต้องไงต้องเสียดอกเบี้ยอีก นะครับแต่ถ้าเราผ่อนได้เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับต้องหาเงินก้อนใหญ่มาซื้อเท่ากับว่าเสียโอกาสในการลงทุนแล้วก็ ซื้อแล้วหาคนเช่าได้มีสิทธิ์ถูกเบี้ยวนะเพราะว่าปีไหนแล้งปีไหนน้ำท่วมขอโทษครับเขาทำนาไม่ได้เขาไม่จ่ายค่าเช่าคุณครับ จริงไหมแล้วถ้าท่วมถ้าแล้งหลังจากนั้นเราในฐานะเจ้าของที่ก็ต้องเสียเงินในการรีโนเวทที่ตัดหญ้าเอ่ยค่าหญ้าเอ่ยอะไรต่างๆโอ้เยอะแยะมากมาย3ที่นาที่นี้ถ้าเกิดวันหนึ่งถึงวันหนึ่งไปซื้อมา2 ล้านอยากจะขายจริงๆเพราะว่าอยากจะทำเงินต้องการจะใช้เงินก้อนขอโทษครับขายยากมากๆขายยากมากๆหรือถ้าอยากจะขายง่ายทำไงรู้ไหมลดราคายอมขาดทุนครึ่งหนึ่งซื้อมา2 ล้านขาย1 ล้านนั่นแหละครับถึงจะมีคนซื้อ อ่ะทีนี้กลับมาฝั่ง iSmart ของเราด้านขวาถ้าเป็นอย่างนี้ด้านซ้าย นะครับคิดว่าคงไม่น่าจะ happy เท่าไหร่มาดู iSmart ของเรา 80/6 เหมือนกันเลยใช้เงินเท่ากันแต่ 1 เงินที่คืนหรือค่าเช่าได้มากกว่า ลงทุนเท่ากันเลยไอ้ตัวนั้นได้ไร่ละพันหรือว่าปีละหมื่นตัวนี้ได้ปีละ 20,000 ได้มากกว่าเท่าตัว 2 ไม่ต้องลงเงินทีเดียวทยอยผ่อนแค่ปีละ 290,000 ไม่ต้องลงตูมเดียว2 ล้านบาท 3 ราคาถูกกว่าด้วยมีเงิน2 ล้านถ้าซื้อที่ดินจ่ายเลย2 ล้านแต่ถ้ามาซื้อ iSmart จ่ายแค่ 1.7 ล้านอีกที่เหลืออีกเกือบ 300,000 บาทถือว่าเป็นกำไรขั้นต้นเอาไปทำอะไรได้เยอะแยะ4ครับหมดกังวลเรื่องของผู้เช่านะครับอุ้ยอันนี้รีบทำสไลด์ไปหน่อยขออภัย หมดกังวลเรื่องของผู้เช่าเพราะอันนี้ไม่มีผู้เช่านะครับหรือการเบี้ยวค่าเช่าเพราะกรุงไทย-แอกซ่ารับรองการจ่ายถึงสิ้นปีปุ๊บถ้าใครบอกขอรับเงินบริษัทโอนให้เลยทุกๆสิ้นปีแล้วโอนตรงเวลาด้วยไม่ต้องทวงด้วย นะครับจ่ายเข้าบัญชีให้เลยปีละ 20,000 20,000 20,000 20,000 แบบนี้ไปเรื่อยๆหรือไม่เก็บเอาไว้นะครับถ้ายังไม่รีบใช้รับดอกเบี้ยเพิ่มได้ด้วยดอกเบี้ยเท่าไหร่จำได้ไหมครับ 0.5% แบบการันตี นะฮะ แล้วก็พวกเราครับ แถมตัวนี้นะลดหย่อนภาษีได้อีกปีละแสนด้วยเบี้ย 290,000 ที่ลูกค้าจ่าย นะครับเอาไปลดภาษีได้อีก 200,000 อันนี้เลยอันนี้ไฮไลท์ทุกท่านครับไฮไลท์สุดคืออันนี้ ผมการันตีด้วยนะ ว่าที่ดินอันนี้ที่ชื่อ iSmart เนี่ย คุณสามารถขายต่อเพื่อทำกำไรได้โดยคุณซื้อมา 1.7 ล้านใช่ไหม ผมการันตีเลยไม่ต้องลุ้นเลยที่นี้อนาคตจะเกิดอะไรขึ้น คุณขายต่อได้ในราคา2 ล้านแบบการันตี นอกจากได้ค่าเช่าปีละ 20,000 ระหว่างทางแล้วนะการันตีขายต่อได้2 ล้าน 2 ล้านตรงนี้1ใครขายตอนอายุ80ขายตอนอายุ80ครบสัญญาปั๊บรับเงินก้อนใหญ่2 ล้านนี่เลยมีคนซื้อต่อคุณทันทีหรือ2เสียชีวิตก่อน ปกติที่ดินเนี่ยพวกเราครับเวลาผมซื้อไว้นะใครซื้อที่ดินเอาไว้2 ล้านบาทเกิดสมมตินะคนส่วนใหญ่ไม่ทำพินัยกรรมถ้าตายไปเนี่ยไอ้นี้วุ่นวายเลย ว่าถ้าตายไปเนี่ยอันนี้วุ่นวายว่าใครจะมาเป็นคนรับมรดกหรือไอ้ที่ดินตรงนี้ต่อ นะครับก็เหมือนเดิมนะครับต้องแต่งตั้งผู้จัดการมรดกภรรยายังอยู่ไหมคู่สมรสอยู่ไหมลูกอยู่ไหมพ่อแม่อยู่ไหมพี่น้องอยู่ไหมต้องไปดูเพื่อจะส่งต่อมรดกให้กับคนรุ่นต่อไปโดยไม่รู้ด้วยนะครับว่าใครจะได้รับเท่าไหร่แต่อันนี้ครับ2 ล้านบาทที่เสียชีวิตเสมือนกรุงไทยแอคซ่าถ้าพี่ตายผมขายที่ให้เลยในราคา2 ล้าน นะถ้าพี่ตายผมหาคนซื้อให้เลยในราคา2 ล้านขายได้ทันทีด้วยถ้าพี่ไม่ตาย80ผมขายให้ การันตีกำไรได้ด้วยเช่นกันเห็นไหมครับนี่คือความต่างระหว่างการนำเงินก้อนเดียวกันแต่เปลี่ยนใหม่ นะครับเปลี่ยนจากการที่จะต้องการใช้แบบเดิมทำแบบเดิมคือการเอาไปซื้อที่ต้องยุ่งยากวุ่นวายรายได้ก็น้อยมาทำแบบสบายๆกับกรุงไทยแอคซ่าที่ชื่อ iSmart นะครับผลตอบแทนสูงกว่าสบายกายสบายใจไม่ต้องเดือดร้อนอะไรด้วยการันตีขายต่อได้ด้วย